รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ต่อไปเราจะซ่อมรถค่อนข้างยากขึ้นครับ เราต้องรู้ทันข้อมูลล่วงหน้านะครับ สวัสดีครับ พบกับผมที่ใจครับ ไก่หัวฉีดซิ่งนครสวรรค์ บี เค Shop วันนี้ครับ เรามาในยุคโฉมรถเวฟหนึ่งร้อยสิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะ วันนี้ครับเราก็จะมาดูครับค่าการทำงาน ในกล่อง อี ซี เอ็ม นะครับ หรือกล่อง standard นั่นเองว่าค่าพารามิเตอร์เนี่ยการทำงานของกล่อง อี ซี เอ็ม เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้ววันนี้ครับตัวช่วยในการดูของเราครับ ดรสมาร์ทกาลานะครับนี่เป็นช่วยตัวช่วยในของเราในวันนี้นะครับ เข้ามาดูที่รถกันเลยนะครับ ส่วนรถคันนี้เราก็ได้ผ่านการ test ทดสอบมา ขั้นต้นสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ในภูทับเบิกใครตามคลิปติดตามเราแรกๆนะครับ คันนี้ครับออกมาสู่โลเลยแล้วเราก็ไป test ที่ภูทับเบิกมานะครับ ตอนนี้ก็กลับมาใช้งานเนาะ ตอนนี้ผม กลับมาเช็คข้อมูลดูที่กล่องว่าการทำงานของ standard เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับครับ อย่างแรกครับ ปลั๊ก clear line อยู่ตำแหน่งนี่ครับ คอนโซลกลางนะ ระหว่างคอนะครับ คอรถนั่นเองนะครับ ระหว่างคอนโซลกลางด้านบนนะครับอาจจะอยู่กับใกล้กับกล่อง อี ซี เอ็ม เลยนะครับ เป็นปลั๊กหก pin แล้วเราจะตรวจสอบได้นั้นครับ เราก็ต้องมีอะแดปเตอร์ครับหก สี่แปลงเป็นหก pin นะครับ เสียบเข้าไปครับ จากนั้นเราก็เสียบร่วมกับ ด็อกเตอร์สมาร์ทกาลาดนะครับ ใช้ในการตรวจเช็ควิเคราะห์ข้อมูล ในรถคันนี้ครับก็เป็นรถเดิมๆ standard เลยนะครับ ไม่ได้มีการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้น เราก็จะดูค่าพารามิเตอร์ไปพร้อมๆกันครับ รถคันนี้ครับเป็นรถ step ห้านั่นเองนะครับ หรือที่เรียกว่า step ห้าครึ่งนะครับ รถเวฟร้อยสิบไอ สองพันยี่สิบเอ็ด ชักยาวนั่นเองนะ มาเราดูที่ค่าพารามิเตอร์ครับ ข้อมูลครับ ในส่วนของความเร็ว รอบเครื่องยนต์นะครับ ตอนนี้ครับค่า standard ก็คือยังไม่สตาร์ทเครื่องนะ ดูในตำแหน่งค่าอย่างที่ยังไม่สตาร์ทเครื่องคือ ค่าความเร็วรอบเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่ศูนย์นะครับ ถ้าเราไม่สตาร์ทเครื่องนะ อุณหภูมิเครื่องยนต์ สามสิบเอ็ด องศา ค่าตำแหน่งเดินเร่งครับ ยังไม่บิดคันเร่งอยู่ที่ศูนย์นะครับ พอเราเริ่มบิดคันเร่งนะครับ ตัวเลขก็จะขึ้นจากน้อยไปหามากเนี่ยจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด องศานั่นเองนะครับ ส่วนค่าตารางทานฉีดนะครับ ยังไม่สตาร์ทเครื่องก็ยังเป็นศูนย์นะครับ องศาจุดระเบิด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ แรงดันแบตเตอรี่ครับ สิบเอ็ดจุดห้า โวลต์นะครับ ส่วนผสมของน้ำมันและอากาศ โอ ทู Sensor นะครับ แต่ ค่าเดิมก็คืออยู่ที่ สิบจุดศูนย์ นะครับ ส่วน เอส ที เอฟ นะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้าแปด ครับ แอล ที เอฟ ก็เป็น ศูนย์จุดเก้าเก้าแปด ครับ วาล์วเติมอากาศนะครับ ปิดนะครับ แล้วก็ เอส ซี เอส ขณะใช้งานครับ ปิดครับ สถานะการทำงานของเกียร์เปิดนะครับ แล้วก็โหมดที่ให้มาเนี่ย โหมด standard เลยจากโรงงานมาจะเป็นโหมดหนึ่งเลยนะครับ อ่า การแสดงแสดงสถานะ ดี ที ซี นะครับ ในขณะใช้งานปิดนะครับ อันนี้คือข้อมูลที่ยังไม่ได้ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่สตาร์ทเครื่องยนต์ครับ ค่าเปลี่ยนไปมีอะไรบ้างครับ ตอนเริ่มสตาร์ทครับ น้ำมันจะจ่ายอยู่ประมาณ ห้า millisec นะครับ ในรอบเดินเบา หนึ่งพันสามร้อย รอบนะครับ หนึ่งพันสามร้อย รอบนะครับ องศาจุดระเบิดให้อยู่ที่ ยี่สิบสอง องศานะครับ ส่วนตัวอื่นครับ อ่า ค่าแรงดันแบตเตอรี่ครับ สิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ค่าก็สวิงขึ้นไปลงๆนะ แล้วก็ในส่วนต่อมาครับ วาล์วเติมอากาศหรือปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ตอนนี้พอเริ่มทำงานแล้วเปิด เห็นไหมครับ พอแตกต่างเลย ในส่วนรถ สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นนะ ในส่วนค่าของ แอล ที เอฟ เริ่มทำงานให้คุณตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะ เห็นไหมครับ จากแรกจากเดิมเนี่ยต้องรอให้เครื่องเย็นก่อนใช่ไหมครับ ถึงจะเริ่มทำงาน แต่ในตัว สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เริ่มทำงานทันทีทันใดเลยนะครับ เราจะไปอ้างอิง ศูนย์จุดเก้าเก้าแปด เหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะ นะครับ ในรถปีใหม่นะครับ ในการตรวจเช็คนะครับ เดี๋ยวผมลองเร่งให้ดูนะครับ นี่ครับ ค่า แอล ที เอฟ เนี่ยครับ เริ่มทำงานแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตั้งแต่ที่เราเริ่มสตาร์ทเครื่องยนต์เลยก็ว่าได้นะ อ่ะ มาดูในส่วนต่อมาครับ พอเริ่มสตาร์ทรถได้สักพักสักพักหนึ่งนะครับ ในรอบเดินเบา หนึ่งพันสามร้อย รอบ อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศา จะจ่ายน้ำมันอยู่ที่ สามจุดสอง millisec นะครับ องศาจุดระเบิด ยี่สิบเอ็ด องศานะครับ แรงดันแบตเตอรี่ก็อยู่ประมาณ สิบสอง นะครับ สิบเอ็ด โวลต์ สิบสอง โวลต์ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองเร่งเครื่องให้ร้อนนะครับ อุณหภูมิมากกว่า หกสิบ องศา ค่าการเปลี่ยนแปลงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราดู แอล ที เอฟ ไปด้วยกันเลยนะครับ นะครับ การทำงานเริ่มทำงานตั้งแต่แรกเลยนะ นะครับ และอยากจะบอกไว้นะครับ ในส่วน ด็อกเตอร์ Smart Garage นะครับ ถ้าใครอัพเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม แล้วก็นะครับ มันจะมีค่ามอนิเตอร์นะครับ ให้เราสามารถดูได้นะครับ นี่วิเคราะห์เราไม่ต้องเลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับ นี่ครับหน้ามอนิเตอร์นะครับ เนี่ยหน้านี้ก็จะบอกเลยครับ มีอะไรบ้างครับ รอบเครื่องยนต์ครับ การจ่ายน้ำมันนะครับ องศาจุดระเบิดนะครับ ค่า ที พี นะครับ หรือค่าตำแหน่งตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่งนะครับ แบตเตอรี่ แอล ที เอฟ นะครับ แล้วก็ เอส ที เอฟ เลยนะครับ อ่ะ เราดูในหน้ามอนิเตอร์ก็ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองเร่งเครื่องนะ พอเราเริ่มเร่งเครื่อง ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในรอบเครื่องยนต์ สี่พัน นะครับ การทำงานก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ในส่วนของ แอล ที เอฟ ทำงานต่อเนื่องเลยนะ นี่ครับ เอส ที เอฟ เพิ่งทำงานครับ เห็นครับ ตัวเลขมีการขยับเลย โชว์ให้เห็นเลย คือ ตอนนี้ครับ ในรถ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เราจะอ้างอิง เอส ที เอฟ แอล ที เอฟ ได้ยากแล้ว เพราะการทำงานเนี่ย คือ แอล ที เอฟ จากเมื่อก่อนเนี่ย เอส ที เอฟ ทำงานก่อนใช่ไหมครับ พอได้อุณหภูมิสักระยะหนึ่ง แอล ที เอฟ ถึงจะทำงาน แต่ตอนนี้ครับ ตั้งแต่ท่านเริ่มสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ แอล ที เอฟ จะเริ่มทำงานโดยทันทีทันใดเลยนะครับ นะครับ ผมก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ต่อไปเราจะซ่อมรถค่อนข้างยากขึ้นครับ เราต้องรู้ทันข้อมูลล่วงหน้านะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูค่า นะครับ ผมรอให้เครื่องยนต์นะครับ มากกว่า หกสิบ องศา ดูค่าความเปลี่ยนแปลงครับ นี่ครับ พอเริ่ม ห้าสิบหก องศาแล้วนะครับ การจ่ายน้ำมันก็คงจ่ายอยู่ที่ สามจุดสามจุดสาม สามจุดสี่ นะครับ แต่องศาจุดระเบิดนะครับ เริ่มจุดระเบิดที่ สิบสาม องศาแล้วนะครับ จากเดิม ยี่สิบเอ็ด องศานะครับ ค่อยๆลดหลั่นลงมานะ ส่วน แอล ที เอฟ นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ห้าสาม นะครับ อ่ะ ในอุณหภูมิตอนนี้ครับ อุณหภูมิ หกสิบสอง องศาแล้วนะครับ การจ่ายน้ำมันอยู่ที่ สามจุดสี่ millisec นะครับ องศาจุดระเบิดอยู่ที่ สิบเอ็ด องศานะครับ ส่วนแรงดันแบตเตอรี่ก็ยังคงเดิมครับ ในชาร์จอยู่มีการขยับอยู่นะ นะครับ สำหรับวันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆสำหรับ รถเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รถชักยาว ทำไมถึงเรียกว่า หนึ่งร้อยสิบ ชักยาว ในส่วนรถบอดี้ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ รถเครื่องยนต์ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับ เป็นรถชักยาวขึ้น ลูกเล็กลงนะครับ ส่วนอะไหล่เข้ามาใช้ด้วยกันแทบไม่ได้เลยนะครับ กับรถบล็อกเก่านะครับ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ลงมานะครับ อันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เรื่องกล่อง อี ซี เอ็ม ก็เป็นกล่องตลับเกมเนาะ นี่ครับ เป็นกล่องตลับเกมอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ แล้วก็ รอบหน้าครับ เดี๋ยวผมมาฝากเรื่อง เราต้องรู้ครับ เอส ที เอฟ คืออะไร แอล ที เอฟ คืออะไร เพื่อหลายๆท่านยังไม่รู้ ก็ฝากติดตามไปด้วยครับ ในช่อง YouTube ครับ ไก่หัวฉีดซิ่งนครสวรรค์นะครับ แล้วก็เพจ Facebook ครับ ไก่หัวฉีดซิ่งนครสวรรค์นะครับ มีอะไรดีๆ มานำเสนออีกแน่นอน ครั้งหน้าฝากติดตามชมกันไปด้วยครับ สวัสดีครับ